ที่เดิมหน้าเดิมแต่รถใหม่เจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ ทุกจุดจริงๆเนาะต้องถามว่าตรงไหนตรงไหนยังยังคิดจะทำอีก
จะมีสายเบรกสวิตช์แท้
สายถัก มันเป็นสวิตช์เหรอสวิตช์ยังไงฮึ
ชื่อยี่ห้อสวิตช์
อ๋ออ๋อชีฮอสวิตช์แม่งก็ไม่พูดฟังเสียงเลยไหมมามามาใกล้ๆก็ได้ปะเออค่อยๆมาค่อยๆมา ก็ต้องกล่าวสวัสดีวัยรุ่นสี่สูบทุกคนทุกท่านด้วยนะครับฮ่าที่เดิมหน้าเดิมแต่รถใหม่เอาอีกแล้วเปลี่ยนจากนกแก้วมาเป็นเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ ปีเท่าไหร่นะ
ปีสิบสอง
ปีสิบสอง
สองหรือสี่แบบนี้
ก็เป็นรถมือสองเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็เต็มอ่ะนะอืมแต่ก่อนมันไม่ใช่สีนี้ใช่ไหมมันเป็นสี
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าฟ้าทะเล
ใช่แล้วก็เพิ่งไปทำสีมาไม่กี่วันนี้เอง
ใช่ขึ้นรูป
โอ้โหเออขึ้นรูปขึ้นรูปปั๊บ คือของแต่งก็โอ้โหต้องถามว่าทุกจุดจริงๆเนาะต้องถามว่าตรงไหนตรงไหนยังยังคิดจะทำอีกเริ่มจากข้างหน้าเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่
จาก ข้างหน้านี่ที่เห็นกันคืออ่ะเริ่มจากชิวนี่
คิว
คือมากับรถมือสองอยู่เลยหรือเปล่า
คิวมากับรถครับ
มากับรถใช่ไหม
แต่เป็นสติ๊กเกอร์
เออจะเป็นติ๊กเกอร์ที่ติดเข้ามาเข้ามาใหม่ <coughs> อันนี้ล่ะสายบันเทิงเนี่ยอันนี้ก็
อันนึงก็ติดรถ
อ๋ออันนี้มาจากกับรถเหมือนเดิมอันนี้อ่ะติ๊กเกอร์เนี่ย
ก็ติดรถ
เอาติดรถหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมตามนั้นเลยครับ อ่ะน็อตทองก็
ติดรถ
ติดรถเหมือนกัน แต่ที่ ที่ผมว่ามันเป็นไฮไลท์นะเว้ยผมขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึงนะ เนี่ยผู้ชมเห็นไฟตรงนี้ปะคือแม่งเป็นเป็นเป็นขาวขาวปกติใช่ปะแต่พอปิดแล้วเปิดมาอีกทีนะไอ้เชี่ยมันโคตรไฮไลท์อะโคตรชอบอะ
สองสีครับ
R6 ต้องทำบ้างแล้วปะไอ้เชี่ยมันโคตรเท่ก็ก็ไฟอันนี้ก็มากับรถเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
เออเราก็ ข้ามๆไปที่เหมือนจะ มาใหม่ก็คือ
บางคนบาง
บางโคนคือขายอันเก่าออก ขายอันเก่าออกแล้วก็ไปซื้อของบางคนปีปีตัวตัวใหม่มาใช่ไหมหรือว่าปีไหนมา
อันนี้ตัวปีสิบเจ็ด
อ๋อซื้อตัวปีสิบเจ็ดมาปีสิบเจ็ดแล้วก็มาใส่มันใส่ได้คือคือคือมันใส่ใส่กันได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ของแต่งมันของปีใหม่ๆ
ไอ้โสมนี้มันแปลงได้เป็นตัวใหม่ได้เลย
ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยผมว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใส่เป็นตัวใหม่ก็ได้นะอืมถ้ามีตังค์นะอ่ะมันมาดูมาดูมาดูชุดชุดแผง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 คอโอ้โห
มีตังค์ก่อนเด้อ เอาอะไรตรงไหน
ไล่จากตรงไหนดีไล่จากอ่ะ
เอาตรงนี้ ตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนมีตรงไหนมีคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอน
คอนโซล
ทำมาเหรอคาร์บอนนี่
ติดรถ
อ๋อติดรถเหมือนกันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้ว
อ่า มือคลัตช์
มือคลัตช์ก็ติดรถ
ติดรถแต่ไม่รู้ว่า
และสายสายนี้ก็ ติดรถใช่ไหม
ติดรถ
เออแต่ไม่รู้ว่าแท้โอเคแล้วก็มีตัวกันสะบัด บอกละ
มือสะบัดไม่รู้ติดรถ
อันนี้ก็อันนี้ก็ติดรถใช่ติดรถส่วนใหญ่จะมากับรถนะฮะทุกคนต้องเข้าใจส่วนปั๊มบนมือมือเบรกมานี่มานี่มานี่มือเบรกมือเบรกเห็นปะ
มือเบรกมือเบรกมือเบรก
เออมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมือเบรกแมมโบ้โลโก้แดงใช่ไหมได้มาเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
ครับ ไม่ใช่ที่คุยกันไม่ใช่ราคานี้อะไรนะสามพันห้า
เออ
เออได้มาสามพันห้าทุกคนส่วนถังน้ำมันคาร์บอน
นี่ติดรถครับ
อันนี้ติดรถเหมือนกัน
อันนี้ด้วยกันรอย
เยส วัยรุ่นทรงเอแล้วก็มีอะไรอีกมีเกียร์โยงเกียร์โยงนี้ติดกับรถใช่ไหม
เกียร์โยงติดกับรถแล้วก็ quickshifter
quickshift มากับรถหรือยังไง
ของ มากับรถแต่ของยี่ห้อ
มากับรถเหมือนกัน
ไทยากะ
โอ้มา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 ดูตรงรู้สึกว่าจะเห็นสายอื่นใช่ไหมเขาเรียกสายอะไร
ใช่อันนี้สายโมลินโมลินแท้
โอ้ เยส
สายเบรกโมลิน
อันนี้ติดรถหรือเปล่าหรือซื้อมา
ติดรถเหมือนกันติดรถติดรถ
อ๋อติดรถติดรถโอเคแล้วก็มีหางปลา
แล้วก็
<coughs> เขาเรียกหางปลาไหม
โรเทคตัวตั้งโซ่
โอเคแล้วก็มี Spoon แล้วก็มี ไล่ไล่ไล่มา
อ่าสายหม้อน้ำ
สายหม้อน้ำโอ้โหโคตรเด่นอ่ะเออคือคือทำสีรถมาใหม่คือดำโคตรเด่นนะครับน้องๆ
แซม แซมโก้แท้ราคาอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งโอ้โหก็เจ็บหนักก็เจ็บหนักนะแล้วก็มีข้างล่างข้างล่างนี่คือสายถักใช่ไหม
อันนี้จะมีสาย
สายถัก
เบรกสวิตช์ แท้
มันเป็นสวิตช์เหรอสวิตช์ยังไงฮึ
ไม่ใช่ชื่อยี่ห้อสวิตช์
อ๋ออ๋อชีฮอสวิตช์แม่งก็ไม่พูด
ก็
อ๋อ
ก็มีประมาณนี้
เดี๋ยวมีมีอาคาโปอยู่ตรงนี้ด้วยฮะแอบติดไว้แอบติดไว้แอบติดไว้
จานเบรกไม่รู้ของเดิมไหม
เหรอก็น่าจะก็ติดรถมาใช่ไหมคือน็อตน็อตน็อตที่เป็นสีทองทองนี่คือมากับรถอยู่แล้วมันจะมีอาจจะมีไทเทกับสีม่วงปนๆมามั่งก็เท่ไปอีกแบบนะผู้ชมต้องต้องถามนิดนึงมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้แล้วแหละน่าน่าน่าจะน่าจะแค่นี้แหละแต่ว่าถามนิดนึงแต่ก่อนก่อนก่อนมาเจอรุ่นนี้ก็นกแก้วใช่ไหม
โอ้ อืม ใช่ แก้ว
นกแก้วเป็นไงความรู้สึกต่างไหม
ต่างดิ
มันเอนกแก้วนี่คือมาต้นเหมือนกันไหม
ก็มาเหมือนกันแต่จะช้ากว่า
โอ้คิดคิดว่าถ้าถ้าถ้านกแก้วกับอันนี้ใครชนะ
นี่ดิ
โอ้โห
เพราะว่า Honda มันกักม้า
นี่
เอา Honda กักม้า
อย่าลืมนะฮะ Honda อย่ากักม้าปลดม้าให้สุดโอเค ก็เอ้ยลืมล้อสีแดงไปเลย
เอา
นี่ก็มากับรถเหมือนกันอืมผมผมพูดเองอันนี้ผมรู้แล้วท่อส่วนท่อท่อนี่คือเปลี่ยนมาแต่ก่อนท่อมันเป็นแอโร่แอโร่ทรงมีรูปไหม
เอาเลย แอโร่ มี
มีนะขึ้นเลยขึ้นเลยปั๊บนี่แหละตามนั้นเลยคือแบบมันก้าวร้าวอ่ะก้าวร้าวไม่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับถนนเท่าไหร่
เสียงมันอุบาทอะ
เออมันสุดยอดเกินไปอ่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอาคาโปอันนี้ได้มาเท่าไหร่
ปลายห้าร้อยนะแต่ทำคอมาพันแปด
อืม ทำคอกี่นิ้วนะสองนิ้ว
สองนิ้ว
โอเคได้ฟังเสียงเลยไหมฟังเสียงแล้วค่อยมาคุยกันต่อไหมจัดไปมามามาใกล้ๆก็ได้ปะเออค่อยๆมาค่อยๆมา มาดูหน้าปัดดูหน้าปัดดูหน้าปัดหน้าปัดหน้าปัด อืม ถามว่าคลิปนี้ก็สุดกว่านกแก้วนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง G ทู G ด้วยนะครับช่องแห่งโนหนึ่งกำลังจะมาแรงเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือคิดจะเปลี่ยนอีกไหมคิดจะไปอีกไหม
ก็ต้อง เปลี่ยนนะตอนโตนะ
โอ้โหคิดคิดไม่ได้หัวยังคือจะเล่นรุ่นอะไร
เอสพันนะ
โอ้โหเล่นเล่น บี เอ็ม สาแล้วเขาจะจะไปตัวตัวพันตัวไป เอ็ม บี เอ็ม แล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเราก็รักลูกเราเหมือนเดิมนะใครจะสู้ลูกเราได้เนาะ
อาร์ สิบห้าเนาะ
อืม อืมใครมอง อาร์ สิบห้า Backpack in the four month การล้มล่ะการล้มมากับรถใช่ไหมการล้มมากับรถ
ยังไม่จบเนาะ
ไม่จบมันมันมันเห็นทีละชิ้นจริงๆนะ
กันล้ม Evotech มากับรถ
มากับรถโอเค
เอาลืมอะไรอีกอย่างหนึ่ง
เรื่องอะไรบางคนหลัง
บางคนหลังเพียวคาร์บอน
ทำมาหรือเปล่าหรือว่ามากับรถ
มากับรถแต่ยี่ห้อโปร Biker
อ๋อ
ราคาประมาณ ห้าพันนะ
โอ้ไปดูไปดูมาใช่ไหมราคาห้าพัน
ใช่มันเป็นของเว็บนอก
อ๋อถามว่าสุดไหมก็สุดนะขนาดขนาดรถผมยังแต่งอะไรไม่เยอะเลย ส่วนข้อดีข้อเสียข้อดีรถคันนี้คือยังง่ายๆอ่ะหน้าเบาอ่ะ
ใช่
หน้าเบาแล้วมันแลดูแลดูขับง่ายใช่ไหมเอานี่กูพูดเองเลยนะเนี่ยเอากูไม่ให้เจ้าของรถพูดแต่กูพูดเองเลย
อ่า อ่าพูดเลยมึงพูดเลย
<laughs> มามามาพูดมาพูดมาพูดถึงข้อดีมีอะไรอีกหรือว่าพูดหมดแล้ว
มึงพูดไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อพูดไปหมดแล้วอ่ามามามาข้อเสียข้อเสียข้อเสียดีกว่าข้อเสียคือ
ข้อเสีย อ่ะ จะร้อนง่ายกว่า รู้สึกจะร้อนง่ายกว่าค่ายอื่นนะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่ถึงว่าขับขับไปแป๊บแป๊บก็ร้อนแล้วใช่ไหม
ใช่
คือคือต้องต้องบอกว่าเอาถ้าเป็น R6 นะขับไปก็มันไม่ใช่ว่าขับปุ๊บก็ร้อนปั๊มนะมันต้องผ่านไปประมาณสัก ไม่รู้อ่ะไม่อาจจะครึ่งชั่วโมงก็ได้มั้ง
มันต้อง มันต้องขี่ผ่านลม
อืม
เพื่อมันจะได้ตีความร้อนลง
ขับสักร้อยนี่เย็น
อืมเย็นเย็นลงเร็ว
ลงไหมความเย็น อืมคงเย็นคงเย็นลงอ่ะเออถ้าขับขี่ ถ้าขับขี่มันมันดูทรงเหมือนจะมันหมอบไหมมันหมอบไหม
หมอบกว่า
หมอบกว่าใช่ไหมหมอบกว่านกแก้วใช่ไหม
เพราะว่าใช่เพราะว่าเนี่ย เอกลักษณ์มันของคาวานะ
ใช่ไหมเออว่ะ
ถังมันจะอวบอ้วน
เออ ใช่
นกแก้วมันจะเด่นตรงนี้แหละ ท้าย ท้ายมันจะสูง
อืม แต่แต่เอาง่ายๆคือถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ นี่คือจะเหมาะกว่านกแก้วแน่นอน
ใช่
นกแก้วนี่หนักเท่าไหร่ฮึ
นกแก้วสองร้อยสิบ
แล้วคันเนี้ย
คันนี้ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวขึ้นเลยนะปั๊บตามนี้เลย
แต่หนักกว่า
อืมแต่แต่หนักกว่า
เหมือนจูงควายอะ
อืมอืมใช่โอเคไม่มีอะไรนะผู้ชมใครอยากให้รีวิวรถอะไรต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผู้ชม
unsub ครับ
ปิดเลย
When you're drowning underwater, there's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you will get me in the end. See you at the end.